อ้าว ยุคโควิดดูสิคะ คนเปิดร้านสตูนะ ร้านทำอาหารไทยเนี่ยก็ปิดร้านก็ต้องฉีดยานะ
จะปิดแล้วค่ะ
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
อาลูโคลุค่ะ ฆ่าเชื้อโรคก่อน อ้าวเจ๊วงอ้าวฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปขาดทุนไม่ว่าต้องการชื่อเสียง โอ้
ไม่ใช่ค่ะเป็นห่วงลูกค้า
เป็นห่วงตัวเองด้วยค่ะ
ห่วงตัวเองด้วยห่วงลูกค้าด้วยค่ะ
เมื่อเช้าทำกับข้าวไว้เป็นตั้งๆหมดแล้วค่ะ นี่เอาโอ้โหดำไม่เบาไปฉีดโน้นฉีดนี้ไป แยกย้ายกันแล้วเจ๊ก็จะไปแล้วค่ะ
ฉีดโต๊ะด้วยค่ะ
ฉีดหมดฉีดหมด ฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวเช็ดทีหลังนะคะ บ้านเจ๊หวานก็จะทำความสะอาดและฉีดแบบนี้อาทิตย์ละครั้งค่ะ เหมือนกันเหมือนกัน กูก็ฉีดอะเพราะเลี้ยงหมาไง ฉีดในบ้านฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ฉีดให้หมด
ไว้ดูว่าโรคมันมาอยู่ซอกไหนซอยไหนเอา เจ๊หวงทำอะไรอีกคะทำทุกวันเห็นทำอยู่แบบนี้
ก่อนปิดร้านเช็ดนี่ค่ะแอลกอฮอล์ค่ะ
ได้ เอาแอลกอฮอล์ล้างทุกทีเลยอาลูโคลุ อาลูโคลุ
ไม่ให้
เขาบอกให้นี่ไง นี่99ค่ะอันนี้อาลูโคลุนะ
เช็ดทุกวันค่ะ
96ทุกอย่างนี่ ทำอยู่แบบนี้แหละเจ๊หวงก็ทำอะไรมา ดุกดุกดิกดิกนะลูกค้าก่อนจะปิดร้านค่ะ ตอนเช้ามาไม่ต้องเช็ดเพราะไม่มีเวลาเช็ดค่ะเช็ดก่อนนอน อาลูโกลุฉีดนะ ใช้แอลกอฮอล์นะฉีดแล้วก็นอนหรือว่าออกไปขายของค่ะเดี๋ยวเจ๊จะต้องเก็บครัวให้มันอีก ช่วยกันค่ะ ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะคะก่อนจะปิดร้านไป เก็บร้านหน่อย ออกไปส่งของ กุ้งเหลือ กุ้งเหลือเดี๋ยวก็เก็บเข้าห้องแข็งไว้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ๊วานด้วยนะคะ กดติดตามเจ๊วานด้วยค่ะ